ต้องปิดตัวไปก็เพราะว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ประเทศไทยและที่อยู่ทั่วยุโรปนะคะ วอมีโอกาสได้กลับมาฝรั่งเศสครั้งนี้เป็นระยะเวลาสั้นๆประมาณ 3 เดือน และ 3 เดือนนี้จะเป็นโอกาสให้ได้เก็บเกี่ยวในที่ที่ยังไม่เคยได้เข้าเยี่ยมชม อย่างนั้นเราเที่ยวไปพร้อมๆกันตลอดทริปเลยนะคะ ช่วงที่มาถึงจะเป็นหน้าแพลงตอง หรือช่วงใบไม้ผลิของทางบ้านเขาค่ะ วันนี้วออยู่ที่เมือง Alençon เป็นเมืองหลวงของจังหวัดออกนะ ซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับที่ 9 ของแคว้นบาสนอร์มังดี หรือนอร์มังดีตอนล่างในประเทศฝรั่งเศส เมือง Alençon ตั้งอยู่ห่างไปทางตะวันตกของกรุงปารีสราวๆ 105 กิโลเมตร ช่วงนี้ที่นี่อากาศไม่หนาวมากค่ะ ราวๆ 13-18 องศา แต่ก็แอบมี 5-6 องศาช่วงเช้ามืดในบางวันนะคะ การเดินชมเมืองตามตรอกซอกซอย เราจะเห็นวิถีการดำเนินชีวิตของคนท้องถิ่นได้ตลอดช่วงวันเลยค่ะ ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง เวลาไหน และอย่างไร เช้านี้เป็นวันพฤหัสเวลาประมาณ 10 โมง เพื่อนๆจะเห็นชาวบ้านย่านตัวเมือง Alençon มาเดินจ่ายตลาดที่ Marché Place de la Madeleine ใจกลางเมืองนะคะ หน้าศูนย์ประชาสัมพันธ์นักท่องเที่ยว และที่ติดกันก็คือวิหาร basilique NOTRE-DAME ค่ะ ตลาดนัดของเมือง Alençon ในรอบสัปดาห์จะมีทั้งหมด 4 วันนะคะ ที่แรกที่จะกล่าวคือ Marché Place de la Madeleine ที่เพื่อนๆกำลังชมอยู่นี้ค่ะ จะมีทุกๆเช้าวันพฤหัสและวันเสาร์ เริ่มเวลา 8 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา อีกที่คือ Marché de Courteuil จะเปิดขายเช้าวันอาทิตย์ สุดท้ายที่จะกล่าวถึงในที่นี้ก็คือ Marché de Pexeigne ซึ่งจะมีในเช้าวันอังคาร นี้ยังมีนัดวันศุกร์ ซึ่งแต่ละครั้งจะมีการแจ้งสถานที่เป็นครั้งๆไปว่าจะมีขึ้นณจุดใด ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการดำเนินการเพื่อการพัฒนาวงจรอาหารในชุมชน ดูแลกฎกับกิจกรรมตลาดนัดท้องถิ่นดังกล่าว ผู้ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ อันเป็นตลาดของผู้ผลิตสินค้าในท้องถิ่น สินค้าที่มีเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนระดับประเทศ นี้ถูกควบคุมโดยกฎบัตรที่กำหนดให้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดมาจากผู้ผลิตในภูมิภาคโดยตรง เน้นไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางค่ะ เวลาเปิดปิดก็เช่นเดียวกัน คือประมาณ 8 โมงเช้าถึงบ่ายโมง พ่อค้าแม่ค้าก็จะกลับกันหมด ทางเทศบาลก็จะเข้ามาทำความสะอาดต่อไปค่ะ รับชมก็พอจะเห็นว่าเขาทานเมนูอะไรกันบ้าง ซึ่งบอกแอบชอบอยู่หลายเมนูเลยค่ะ มาถึงไม่กี่วัน ตาช่างก็โกงเราซะแล้ว กว่าจะกลับเมืองไทยบอกคงใส่เสื้อผ้าที่เตรียมมาไม่ค่อยเข้าแน่ <laughs> อาคารทรงกลมหลังนี้มีชื่อว่า Halle au Blé สร้างขึ้นเมื่อปลายศตวรรษที่ 18 ถึงต้นศตวรรษที่ 19 เปิดให้ค้าเมล็ดพืชในปีพ.ศ. 2355 อาคารทรงกลมทั้งหมดปกคลุมด้วยโดมที่ติดตั้งในปีพุทธศักราช 2408 ซึ่งจำลองมาจาก Halle au Blé ในกรุงปารีสค่ะ ปัจจุบันใช้เป็นอาคารทำกิจกรรมอเนกประสงค์ จัดนิทรรศการชั่วคราวทางด้านอาชีพและวัฒนธรรมของชาวบาสนอร์มังดี ที่มีความทันสมัยในรูปแบบมัลติมีเดียครบวงจร ซึ่งเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างประวัติศาสตร์และความทันสมัย เพื่อประโยชน์แก่คนในชุมชน ซึ่งจุได้มากถึง 500 คนเลยค่ะ หากจะพูดถึงเมือง Alençon แน่นอนค่ะ เมืองนี้จะเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกในด้านการปักลูกไม้อันล้ำค่า ซึ่งไม่ว่าจะเป็นงานพิธีสมรสบุคคลระดับโลกอย่าง Lady Diana ก็เรียกใช้บริการช่างฝีมือลูกไม้จากเมือง Alençon แห่งนี้แหละค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ที่อุทิศให้กับ Sainte Thérèse de Lisieux หรือนักบุญเทเรซา เพราะที่นี่เป็นบ้านเกิดของท่านค่ะ เมือง Alençon ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์อีกหลายแห่งนะคะ ที่เด่นๆได้แก่ BASILIQUE NOTRE-DAME ที่กล่าวไปข้างต้น La Maison d'Ozé ที่ปัจจุบันคือศูนย์ต้อนรับนักท่องเที่ยว ที่นี่มีห้องน้ำเข้าฟรีด้วยนะคะ และสถานที่ที่ไม่ควรพลาดเข้าชมอีกจุดหนึ่งก็คือ ปราสาทของดยุคแห่ง Alençon จุดเดินพักผ่อนย่านเซนต์เลโอนาร์ของ Alençon ซึ่งสถานที่ที่กล่าวมาทั้งหมดว่าจะขอรวบรวมไว้เสนอในตอนต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณที่ติดตาม และพบกันใน EP หน้าค่ะ กับเมือง Alençon